สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่ TKPark ค่ะ
ดูกันเลยค่ะ
ชั้นที่หนึ่งก็จะมีหนังสือและคอมพิวเตอร์ค่ะ
เรามาดูชั้นที่สองกันเลยค่ะ
มีหนังสือมากมายเลยครับ
ไปดูกันเลยค่ะว่าเพื่อนๆทำอะไรกันบ้าง
จะเป็นห้องสมุดที่สวยงามแล้วยังเห็นวิวเรือลันตาด้วยค่ะ
หนังสือที่หนูชอบมากที่สุดคือหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือที่หนูชอบมากที่สุดคือหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือที่หนูชอบมากที่สุดคือจูงน้องท่องกระบี่ค่ะ หนังสือที่ชอบที่ผมชอบมากที่สุดคือหนังสือกระบี่ครับ
หนังสือที่ผมชอบที่สุดก็คือหนังสือเกินคนเกินเลยครับ บ๊ายบาย